สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกกลุ่มลูกค้าเคสพัทยานะครับ รวมถึงผู้ติดตามนะครับในแฟนเพจและ YouTube Channel นะครับ ลงทุนให้ถูกเทรนด์นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Morning Session ครับ มาสำรวจสถานการณ์โลกและสภาวะSETINDEXบ้านเราในภาคเช้ากับผม EM เอกชาตินะครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมในช่วงนี้นะครับ สิ่งที่เราจะดูกันทุกเช้านะครับ จะมาดูสภาวะของตลาดโลกนะครับ ว่ามีความเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างนะครับ ภูมิภาคต่างๆ ปิดไปเป็นอย่างไรนะครับ และภูมิภาคเอเชียเช้านี้เปิดมาอย่างไรบ้างนะครับ รวมถึงหน้าจอของ ราคาน้ำมันราคาทองคำนะครับ แล้วก็ เป็นหุ้น 4 ประเภทนะครับ และสู่สแกน หุ้นกระทิงหุ้นหมีประจำวันนะครับ ดูกันวันละ 10 ตัวทุกเช้านะครับผมมาดูหน้าจอแรกกันเลยนะครับ สำหรับหน้าจอแรกนะครับ ก็เป็นหน้าจอของ ตลาดในภูมิภาค เช้านี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่า เอเชียนะครับ ก็เปิดมาในโซนที่ณขณะที่ผมทำข้อมูลเนี่ยยังเปิดไม่ครบนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูกันล่าสุดแล้วกันนะครับ ไปดูยุโรปนะครับ เป็นค่อนข้างปิดในโทนลบนะครับ ลบ อ่อนๆนะครับ 0.2 ถึง 0.6 นะครับ ค่อนข้างเป็นในโทนลบนะครับ อเมริกาเมื่อวานปิดนะครับ เมื่อวานปิดในเนื่องในวันมาร์ตินลูเทอร์คิงนะครับ ดาวโจนส์ฟิวเจอร์เองก็ถือว่าเป็นแท่งแดงนะครับ ใกล้เคียงแนวต้านเส้นค่าเฉลี่ยระยะกลางเข้าไปทุกทีแล้วนะครับ ก็อยู่แถวๆนี้แล้วนะครับ ตอนนี้ สำหรับอังกฤษเองนะครับ ก็ใกล้ๆแนวต้านเช่นเดียวกันนะครับ ไปดูภาพปัจจุบันนี้เลยนะครับ ก็เห็นได้ว่าภูมิภาคเอเชียเช้านี้นะครับ เปิดมาใน ค่อนข้างลบนะครับ ค่อนข้างจะเป็นแดงนะครับ ก็เป็นแดงอ่อนๆนะครับ แดงประมาณ 0.1 0.2 ถึง 0.5% นะครับ ในเช้านี้นะครับ เมื่อเช้านี้ที่แนะนำว่าเด้งมาให้รอ short นะครับ ก็ดูภาพของภูมิภาคเนี่ย ก็เป็นการเปิดกระโดดนะครับ แล้วก็ปิดลงมาเป็นแท่งแดงนะครับ ยกตัวอย่างญี่ปุ่นนะครับ เมื่อวานเนี่ยเปิดกระโดดแล้วปิดเป็นแท่งแดง วันนี้ก็ยังเป็นแดงต่อนะครับ ฮ่องกงครับ ก็เป็นทิ้งห่างไว้ด้านบนนะครับ แล้ววันนี้ลงมาเป็นสีแดงนะครับ ใกล้เคียงบ้านเราเป็นไงบ้างครับ ฟิลิปปินส์ก็เป็นแท่งแดงนะครับ ปิดลงมา วันนี้เปิดลงมาต่ำนะครับ ต่ำกว่าเดิมนะครับ อินโดนีเซียเป็นไงครับ ก็ทิ้งห่างไว้ด้านบนเช่นเดียวกันนะครับ ก็ถือว่าในเปิดมาเช้านี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ เป็น ฝั่งลบนะครับ ไปดูราคา น้ำมันกันมาครับ สำหรับราคาน้ำมันนะครับก็ขึ้นมาตึงๆนะครับใกล้เคียงบริเวณ แนวต้านนะครับแถวๆ 54.77 เหรียญนี้ยังไม่ผ่านนะครับถึงประมาณ 54 แล้วเริ่มย่อนะครับราคาน้ำมันติดกลุ่มตรงนี้นะครับที่เป็นโซนไฮเก่ารอบก่อนนะครับแถวๆ 54 เหรียญนี่แหละนะครับ ล่าสุดอยู่แถวๆ 53.7 นะครับก็เล่นอยู่ในกรอบนี้อยู่นะครับระหว่าง 54.77 ถึง 52 นะครับรอดูว่า จะวิ่งในลักษณะออกข้างไปอย่างไรนะครับ ก็ตอนนี้กำลังอยู่ในกรอบนี้นะครับถ้าหลุดกรอบนี้ลงมาก็จะเป็นทิศทางของการลงมาทดสอบด้านล่างนะครับก็รอดูที่เส้นค่าเฉลี่ยแล้วกันนะครับตอนนี้ถ้าเบรกขึ้นก็มีอีกหนึ่งกรอบที่ ย่านประมาณ 56 เหรียญนะครับ สำหรับราคาทองคำครับ ทองคำเองนะครับถือว่าเข้าภาวะพักฐานในขาขึ้นแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับท่านใดที่ดูไลฟ์นะครับก็จะได้เข้า จุดตัดสินใจตรงนี้ครับก็คือ 1,290 นี่แหละนะครับ ผมก็แจ้งเตือนว่าหากวันไหนนะครับเห็นการหลุดนะครับให้ตาม short ลงมานะครับก็จะได้แล้วครับระยะทางระหว่าง 1,290 ถึง 1,277 นะครับก็ รวมๆ13 เหรียญเลยนะครับ ถึงแล้วเรียบร้อยนะครับตอนนี้ถึงกรอบล่างแล้วเรียบร้อยนะครับดูว่าจะรับอยู่หรือไม่นะครับถ้ารับอยู่แถวนี้ก็จะมีเด้งหน่อยนะครับแต่ว่าถ้ารับไม่อยู่เนี่ย เห็นไหมครับสัญญาณ RSI ที่แจ้งเตือนไว้ถ้าหลุด 60 มาเนี่ยการขึ้นจะเริ่มอ่อนตัวนะครับก็ บีบเป็นกรอบสามเหลี่ยมแคบๆอยู่หลายวันนะครับจนกระทั่งเลือกทางเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับวันนี้ทิศทางก็ ใครที่มี short ลงมาข้างบนนะครับจะ take profit 1277 ก็ทำได้ครับแต่ว่าถ้าจะถือลุ้นต่อก็มีกรอบล่างอยู่ที่ 1262 นะครับก็ค่อยไปดูกันตรงนั้นนะครับตอนนี้ทิศทางเป็นพักฐานในขาขึ้นแล้วนะครับเรียกว่า correction นะครับก็คือการพักฐานนะครับ ใครที่มีกำไรจากด้านล่างนี้มาเนี่ยจะปิดขายก็แถว 1,290 นี่แหละนะครับ ตอนนี้ก็ ทางลงค่อนข้างได้เปรียบนิดๆนะครับ ไปดูหน้าจอของ SETINDEX นะครับ ก็ถือว่าวันเมื่อวานนี้นะครับปิดเป็นแท่ง เกือบจะโดจินะครับราคาปิดกับราคาเกิดใกล้เคียงกันแต่ไม่ใช่ราคาเดียวกันก็มีการทิ้งห่างไว้ด้านบนนะครับแบบนี้ก็คืออยากขึ้นแต่ขึ้นไม่ไหวนะครับสุดท้ายโดนตบลงมานะครับในช่วงท้ายตลาดต่ำกว่า 1,590 นะครับ วันนี้ผมตั้งชื่อหัวข้อคลิปว่าวิ่งอยู่ในกรอบนี้ครับ 1,590 ถึง 1,579 นะครับเราดูว่าเขาจะ เลือกทางไหนนะครับตอนนี้ก็ ถ้ายืนเหนือ 1,590 ได้นะครับวันนี้ก็จะขึ้นไปทดสอบใกล้ๆ 1,600 นะครับแนวถัดไปอยู่ที่ 1,600 นะครับ แต่ถ้าไม่ผ่านนะครับก็จะพักฐานลงมาทดสอบเส้นค่าเฉลี่ย ระยะสั้นนะครับตรง 1,579 นี่แหละนะครับพอดีแล้วก็เป็นแนวรับสำคัญด้วยนะครับ ก็ค่อยดูกันไปครับวันนี้ใช้เงื่อนไขเดิมครับปิดเหนือ 1,579 ไปเจอ 1,590 1,600 นะครับปิดหลุด 1,579 จะลงไปทดสอบด้านล่างพลิกเป็นขาลง ตามเดิมนะครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณณภัสวรรณด้วยครับสวัสดีคุณเทวาด้วยครับสวัสดีครับ ชื่นชอบกดไลค์กดแชร์ไปเลยนะครับ หน้าจอนี้นะครับเป็นหน้าจอของการที่จะมาคัดกรองหุ้นครับว่าหุ้นของท่านเนี่ยอยู่ในกลุ่มไหนนะครับ ถ้าท่านถือหุ้นขาขึ้นอยู่เนี่ยก็สบายใจได้หน่อยนะครับว่า มีความแข็งแกร่งกว่าตลาดนะครับ ราคายืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยทั้ง 2 เส้นได้นะครับ ก็เป็นหุ้นเหล่านี้นะครับไปเช็คดูนะครับ กด pause ไว้ได้นะครับ แล้วก็หุ้นพักฐานในขาขึ้นครับ BEM นะครับเข้าสู่โหมดพักฐานแล้วนะครับ ราคาอยู่ที่ราคาสำคัญพอดีครับ9บาท85 ถ้าหลุดนะครับจะลงไปถึง9บาท30 โดยประมาณลงไปปิดแก็ปนะครับ BTS ก็เริ่มแสดงการพักฐานแล้วนะครับ ก็เฝ้าระวังด้วยนะครับสำหรับคนที่มีอยู่จะ take profit ก่อนก็ไม่ผิดนะครับ ส่วนท่านใดนะครับมีหุ้นขาลงอยู่นะครับ หุ้นในกลุ่มนี้เป็นหุ้นที่หลีกเลี่ยงนะครับ หุ้นขาลงนะครับเนี่ยครับ BDMS เห็นไหมครับ ติดเข้ามาด้วยนะครับ SCB IVL MTC เมืองไทย Capital นะครับ พลิกเป็นขาลงแล้วนะครับ ราคาเขาจะเป็นแบบนี้ครับ ต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยทั้ง 2 เส้นนะครับ หุ้น rebound ครับ อันนี้คือหุ้นที่เด้งแล้วรอ short นะครับ เด้งแล้วรอ short กลุ่มเหล่านี้เป็นถ้าขึ้นมาชน เป็นแบบนี้ครับ เหนือค่าเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นได้แต่ติดเส้นค่าเฉลี่ยระยะกลางนะครับ ก็รอ short ที่เส้นค่าเฉลี่ยระยะกลางนะครับ ก็ไปดูกันครับว่าในกราฟเป็นอย่างไรนะครับ โอเคครับ ไปดู หน้าจอถัดไปครับ เป็นหุ้นกระทิงและหุ้นหมีนะครับ สูตรสแกนประจำวันนะครับ จะดูหุ้นที่มีการซื้อขายเกิน 100 ล้านนะครับ ฝั่งละ 5 ตัวนะครับ วันนี้ได้ดูทั้ง 2 ฝั่งนะครับ ก็จะมีนะครับ CPALL TU EGCO CPF นะครับ แล้วก็ SMM SMM นี่ผมเลี่ยงไม่ดูนะครับ เพราะว่างบขาดทุนนะครับ ไปดูกราฟกันดีกว่านะครับ แล้วก็ หุ้นหมีนะครับ หุ้นหมีไปดู BDMS SCB IVL นะครับ MTC แล้วก็ TRUE นะครับผม โอเคครับ ไปดูหุ้นตัวแรกกันเลยครับ CPALL ครับ สำหรับ CPALL นะครับเปิดไว้แล้วพอดีนะครับ ก็ หลังจากเขามีทิศทางการกลับตัวนะครับ เป็น รูปแบบของ invert head and shoulder นะครับ invert head and shoulder ก็คือไหล่ซ้ายนะครับ หัวนะครับ แล้วก็ไหล่ขวานะครับ จุดเข้าซื้อที่ได้เปรียบที่สุดก็คือตรงไหล่ขวานี่แหละนะครับ ซึ่งเป็นแนวรับสำคัญพอดีที่ 68.75 นะครับ ใครที่มีของแถวๆนี้เนี่ยยังสบายใจได้นะครับ ถือต่อได้นะครับ แล้วก็จุดที่ซื้อได้ถัดมาก็คือ 70 บาทตรงนี้แหละครับ เหนือเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นครั้งแรกนะครับ ตอนนี้ก็คือติดลมครับเขาเรียกว่าติดลมไปแล้วนะครับ คนที่จะมาซื้อแถวๆย่านนี้ก็ไม่ค่อยได้เปรียบแล้วนะครับ เพราะว่ามีโอกาสที่จะย่อได้ตลอดเวลานะครับ ก็ต้านใกล้ๆครับ มี 70ประมาณ 76บาท50นะครับ76บาท50นะครับหรือ 76 บาทนะครับ มีไฮเก่าแถวๆนี้นะครับ แล้วก็หากผ่านไปได้ค่อยมองถึง 80 บาทนะครับ ก็รอดูการทดสอบแนวต้านต่างๆของแท่งเทียนนะครับ ว่ามีสัญญาณอ่อนตัวตรงไหนนะครับ ถ้ายังไม่อ่อนเนี่ยเขาก็วิ่งขึ้นไปได้เรื่อยๆนะครับ คนที่ยังไม่มีเนี่ยแถวนี้ไม่ได้เปรียบแล้วนะครับ รอซื้อเมื่อย่อตัวดีกว่านะครับนี่ครับมีแนวย่อแถวนี้ครับ 73 75 นะครับ แล้วก็ย่านประมาณ 72 50 นะครับ ค่อยรอซื้อด้านล่างนะครับ ตอนนี้ใครที่มีอยู่ let profit run ไปนะครับ ไปดูตัวถัดไปครับ เป็นตัว TU ครับ TU พูดถึงในหุ้น volume เข้าผิดปกติเมื่อวานนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ เป็นหุ้นที่กำลังจะเบรกแนวต้านสำคัญครับที่ 18.40 บาทนะครับ ก็เนี่ยครับชัดเจนนะครับ volume เข้าผิดปกติพร้อมกับกำลังจ่อจะ break high นะครับ ตัวนี้ คนที่มีของนะครับ จุดที่ได้เปรียบนะครับก็คือตรงนี้ครับ วันที่เขามีข่าวดีเรื่องการปลดธงเหลืองสินค้า ทางทะเลนะครับ ตัวนี้เขาทำ Select Tuna นั่นแหละครับ TU ก็คือ Select Tuna นะครับ หุ้น อาหาร เป็นอาหารทะเลสำเร็จรูปนะครับ ก็เนี่ยครับจุดได้เปรียบอยู่ที่ 17 บาทครับนะตรงนี้ครับบริเวณเส้นค่าเฉลี่ยระยะกลางพอดีนะครับ มีการเบรกขึ้นมาได้และย่อลงมาทดสอบเนี่ยจุดตรงนี้นะครับเป็นจุดที่ได้เปรียบที่สุดนะครับ แล้วก็อย่างช้านะครับมีตามตอน 17.60 แถวนี้ก็ยังถือว่า ยังได้เปรียบใช้ได้นะครับ แต่ตอนนี้ครับ ใครที่ไม่มีของนะครับ ถ้าจะพิจารณาตามเข้าไปเนี่ย มันก็มีแนวต้านเก่าครับแถวไฮเดิมแถวๆนี้เห็นไหมครับ ไฮเก่าอยู่แถวนี้ครับขึ้นมาทดสอบหลายครั้งแล้วก็ไม่ผ่านนะครับแปลว่าตรงนี้แข็งพอสมควรนะครับ แต่ถ้าเบรกได้นะครับเบรกได้เนี่ยจุดเข้าตรงนี้ครับ 18.40 บาทใช้เป็นจุด stop loss เลยนะครับ แล้วก็เป้าหมายถัดไปอยู่ที่ 19.30 บาทนะครับ แล้วก็ 19.80 บาทนะครับ เป็นระยะถัดไปนะครับ ก็จะเบรก เส้นค่าเฉลี่ยระยะกลางของกราฟสัปดาห์ขึ้นไปได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูครับว่าผ่านไม่ผ่านนะครับ ก็แถวๆ18.60 ด้วยนะครับ เป็นแนวต้านของกราฟสัปดาห์นะครับ ก็ ถ้าใครมีอยู่ยังถือลุ้นครับลุ้นให้เบรกนะครับ 18.40 นะครับ เพื่อขึ้นต่ออีกบาทหนึ่งครับ 19.30 บาทและ 19.80 บาทนะครับ เป็นเป้าหมายนะครับ ไปดูตัวถัดไปครับ ตัวที่ 3 ครับ เป็น EGCO ครับ โรงไฟฟ้า ขนาดใหญ่ครับ 1 ตัวนะครับ สำหรับ EGCO นะครับ ก็ทิศทางเนี่ยออกข้างนะครับ ออกข้างแล้วก็ ออกข้างในกรอบสี่เหลี่ยมใหญ่ๆนะครับ ออกข้างมาหลายเดือนเลยนะครับ ระหว่าง 240 ถึง 220 กว่านะครับ ก็ เขาวิ่งในกรอบนี้มานานมากๆนะครับ ใครที่ดักซื้อเนี่ยก็ดักซื้อที่กรอบล่างนะครับ ใช้กรอบนี้แล้วกันครับ ก็คือกรอบที่ มีการ เนี่ยครับ แถวนี้ครับ ก็ พอเบรกตรงนี้ได้ครับ เขาก็ขึ้นต่อเลยนะครับ คนที่ซื้อที่จุดซื้อที่ได้เปรียบมันผ่านมานานแล้วนะครับ มันผ่านมานานแล้วนะครับ ก็แถวๆนี้ครับ ประมาณ 230 นะครับ ตอนนี้มันขึ้นมา 250 แล้ว ขึ้นมา 20 กว่าบาทแล้วนะครับ ใกล้จะถึงเป้าแรกไปทุกทีแล้วนะครับ ที่ 262 บาทที่ทางเป็นขาขึ้นชัดเจนนะครับ เบรกสามเหลี่ยมขึ้นนะครับ เป้าหมายก็แถวๆนี้แหละนะครับ แถวๆ262 ครับ ถ้าไปขึ้นไปถึงแล้วเกิดอาการแท่งแดงนะครับ หรือว่า เกิดสัญญาณขายนะครับ ก็ค่อยพิจารณาขาย แต่ว่าถ้ายังไม่มีสัญญาณขายก็ let profit run ไปเรื่อยๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ไปได้ไกลแล้วก็ ยังไม่หลุดแนวโน้มนะครับ ก็ยังขึ้นต่อได้นะครับ หากผ่าน 260 เจอกันข้างบนครับ 275 บาทนะครับ ก็ไปเรื่อยๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ตีเทรนเส้น trend line เส้นนี้ไว้นะครับ หลุดเมื่อไหร่ก็ขายละกันนะครับ โอเคครับ ไปดูตัวถัดไปครับ เป็น CPF ครับ CPF เองนะครับ ก็จุดเข้าซื้อที่ได้เปรียบอยู่ตรง 25 บาทนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมา ใกล้จะแนวต้านแล้วนะครับ ก็เริ่มมีอาการแบบหวั่นไหวหวั่นไหวแล้วนะฮะ เป็นแบบว่าแท่งโดจิติดต่อกัน 2 วันนะครับ ผ่านดีไม่ผ่านดีว่าแบบนี้นะฮะ ก็ทำไงครับ คนที่ไม่มีของก็ปล่อยไปครับ ไม่ต้องรีบเข้าซื้ออะไรนะครับ เพราะว่ามันอยู่ กึ่งกลางของช่องแล้วนะครับ ใกล้เคียงแนวต้านเดิมนะครับ ถ้าตีเส้นกดขาลงเนี่ยจะเห็นได้ว่าติดแล้วนะครับแสดงอาการหวั่นไหวนะฮะ เป็นแท่งโดจินะครับ แรงซื้อแรงขายพอๆกันแล้วนะครับ หมายความว่าถ้าคนมีทุนอยู่ตรงนี้ครับ ก็ รอดูครับการย่อลงมาทดสอบ 26 บาท ถ้า 26 บาทไม่หลุดนะครับ แล้วก็เป็นการเด้งขึ้นต่อก็ถือต่อไปนะครับ รอจนกว่าจะมีสัญญาณขายจึงขาย ถ้ายังไม่มีสัญญาณขายก็ถือต่อไปครับถ้าเบรก 27 บาทได้จะไปไหนต่อครับ ก็จะไปทำไฮใหม่ครับ โอ้โห ไกลพอสมควรครับ เอาเป็นว่าดูตรงนี้ก่อนแล้วกันครับ ที่ไฮเดิมนะครับ อยู่ตรง 27บาท50นะครับ ไฮเดิมนะครับ มี 27 และ 27บาท50 เป็นเป้าหมายก่อนแล้วกันครับ ผ่านได้แล้วค่อยลุ้นต่อนะครับ โอเค ยังไม่มีสัญญาณขายก็ถือต่อไปครับสำหรับคนที่มีทุนต่ำกว่า 25 บาทก็ถือว่าดีมากๆนะครับ เกิดสัญญาณเนี่ยเป็น double bottom นะครับ เป็น triple ด้วยซ้ำนะครับ มีลงมาโดนเนี่ย1 2 และ 3 นะครับ มี3 low ตรงนี้เลยนะครับที่ เป็นฐานราคาของเขานะครับ ก็ run กันต่อไปครับ ตัวนี้ยังเป็นขาขึ้นเป็นหุ้นกระทิงที่ดีนะครับ ตัวถัดไปครับเป็น GULF ครับ สำหรับ GULF นะครับ ก็ยังถือว่าพยายามรักษาเนื้อรักษาตัวครับ ยังไม่หลุด 83.75 นะครับ ปิดที่ 84 บาทนะครับ ก็ที่ให้เฝ้าแนวนี้ไว้นะครับ ก็คือไฮเก่าในรอบก่อนนะครับ หลุดมาจะเป็นทิศทางการเริ่มต้นการพักฐานได้เลยนะครับ ก็ดูกันครับว่าจะรักษาตัวขึ้นไปได้ต่อเนื่องหรือไม่นะครับ ตอนนี้สัญญาณเข้าซื้อที่ได้เปรียบเนี่ยมันผ่านมานานแล้วครับ ตั้งแต่แถวๆ77 บาทนะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็รอดูครับหากหลุด 82 บาทเนี่ยจะเป็นทิศทางพักฐานในขาขึ้นนะครับ ก็รอดูครับสำหรับคนที่มี 77 เนี่ยหลุด 82 ก็ขายก่อนก็ไม่ผิดครับ รอมาซื้อใหม่ด้านล่าง 80บาท50 หรือ 77 ที่เดิมนะครับ ก็ถ้ายังไม่หลุด 83 75 ก็ let profit run ต่อไปลุ้นการขึ้นไปทำไฮใหม่นะครับแถวๆย่าน 87 บาทด้วยนะครับ โอเคครับ ไปดูหุ้นฝั่งหมีกันบ้างครับ สำหรับฝั่งหมีครับ ตัวแรก BDMS ครับ สำหรับ BDMS นะครับก็เป็นหุ้นที่ มีข่าวนะครับอื้อฉาวเลยนะครับเมื่อวานนี้นะครับ ผู้บริหารเองนะครับก็ ไปกระทำการปั่นหุ้น BA นะครับหุ้นตัวเองนะครับโยนไปโยนมานะครับระหว่าง ผู้บริหารนะครับทำให้เกิดการสร้างราคาขึ้นโดนจับได้นะครับหลัง จากทำไปแล้วเนี่ยประมาณ ร่วมๆ3ปีนะครับ ก็ วันนี้นะครับส่งผลนะครับจริงๆแล้วกลุ่มโรงพยาบาลเองก็มีหลายข่าวครับคือเคยได้ยินคำนี้ไหมครับว่าแมลงสาบไม่เคยมาตัวเดียวนะครับพอมาเราเห็นตัวหนึ่งแล้วจริงๆเนี่ยมันมีอีกเป็นรังนะครับแปลว่าไงครับ ด้วยการดูเทคนิคครับเราสามารถรอดพ้นจากหุ้นตัวนี้ได้ตั้งแต่ราคาเท่าไหร่ครับ นี่ครับ ประมาณ 25.75 บาทนะครับหรืออย่างช้านะครับตรงนี้นะครับ 24.50 บาทที่ผมเน้นย้ำตลอดว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่หลุดราคานี้จะเป็นขาลงแรงๆนะครับอันนี้ลงครั้งแรกเนี่ยมาจากข่าวควบคุมราคา ยาใช่ไหมครับในโรงพยาบาลนะครับอันนี้ลงครั้งที่2ครับมาจากผู้บริหารปั่นหุ้นนะครับเห็นไหมครับ เราไม่รู้หรอกครับว่าข่าวมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่เราเห็นสัญญาณเตือนมาก่อนแล้วนะครับแปลว่าเราจะได้ออกก่อนนานแล้วนะครับตั้งแต่คนที่มอง short มอง put เนี่ยเป็นสัญญาณ short มาตั้งนานแล้วนะครับตั้งแต่ตรงนี้ครับตั้งแต่หลุด 24.50 เนี่ยก็ได้กำไรกันเนี่ย3บาทแล้วนะครับ ก็เนี่ยแหละครับเวลาจะลงเนี่ยเขาลงแรงและเร็วนะครับเวลาขึ้นจะค่อยๆขึ้นนะครับลักษณะของตลาดหุ้นเนี่ย เวลาขึ้นมันก็จะค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแต่เวลาลงเนี่ยรวดเดียวตุ้มเลยนะครับเนี่ยครับภายในช่วงระยะเวลาแค่ประมาณ 3-4 สัปดาห์นะครับ ร่วงจาก 26 บาทนะครับลงมาถึง นี่เลยครับ 21 บาทนะ5 บาทภายในไม่กี่วันนะครับ ก็ถือว่าใครที่ยังไม่มีนะครับยังไม่ใช่จุดเข้าซื้อครับเขายังลงได้อีกนะครับก็มองเป้าหมายการลงนะครับก็มี เนี่ยครับวันนี้เนี่ยหลุดแล้วนะครับ 21.70 รับไม่อยู่นะครับ 21 บาทจะรับอยู่ไหมก็ยังไม่รู้ครับรอจนกว่าจะเกิดสัญญาณกลับตัวนะครับเป้าหมายแข็งๆก็แถวนี้ครับ 20 บาท 20 นะครับค่อยไปรอดูกันว่าจะรับอยู่ตรงนี้หรือไม่นะครับหลีกเลี่ยงไว้ก่อนเลยนะครับคนที่มอง short มอง put ลงมาก็ let profit run กันต่อไปครับผม ไปดูตัวถัดไปครับ SCB ครับ สำหรับ SCB นะครับก็เป็น หุ้นธนาคารขนาดใหญ่นะครับที่มีทิศทางพลิกมาเป็นขาลงแล้วนะครับ ก็ตัวนี้ที่ผมให้เฝ้าไว้นะครับเนื่องจากเป็นรูปของ descending triangle ครับเป็นสามเหลี่ยมที่มีฐานราคาด้านล่าง ราคาเดียวกันนะครับหลุดกรอบมาแล้วนะครับ นี่ครับเขาลงมาใกล้ๆแถวนี้1 2 3 และ 4 หลุดนะครับหลุดแบบนี้นะครับก็มีทิศทางการจะลงต่อนะครับเป้าหมายอยู่ด้านล่างครับ มี122 บาทนะครับแล้วก็113 บาทนะครับอันนี้ก็ค่อยๆดูกันครับว่าจะลงไปถึงไหนนะครับแล้วก็จะจบตรงไหนนะครับตอนนี้เลือกทางลงมาแล้วเนี่ยหลีกเลี่ยงนะครับยังไม่เข้าซื้อนะครับผม ไปดูตัวต่อไปครับ เป็นตัว IVL ครับ สำหรับ IVL นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เลือกทางลงและลงอย่างรุนแรงในช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เป็นฝั่งที่ได้เปรียบคือคนที่มอง short แล้วนะครับ คนที่มองเป็นขาลงเขาจะได้เงินจากตัวนี้นะครับ ก็ตัวนี้นะครับวิ่งอยู่ในกรอบนะครับ ระหว่างตรงนี้นะหลายสัปดาห์หลายเดือนเช่นเดียวกันครับ กรอบสี่เหลี่ยมนี่แหละนะครับ ซื้อแนวรับนะครับ แนวรับคือ 52 สลึงนะครับ ไปขายแนวต้าน 56 ซื้อแนวรับขายแนวต้าน ซื้อแนวรับขายแนวต้านทำได้ตลอดมานะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับ แต่สุดท้ายพอหลุดแนวรับ 52 นะครับ เกิดอะไรขึ้นครับ ตู้มเลยครับ ลงมาข้างล่างแล้วเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้หลุดแนวสำคัญแนวแรกนะครับ 48.50 บาท ยังสู้ไม่ผ่านด้วยนะครับ หมายความว่าไงครับ มีโอกาสจะลงได้อีกครับ ก็เห็นกราฟสัปดาห์ไหมครับ กราฟสัปดาห์เสียทรงขาขึ้นอย่างรุนแรงแล้วนะครับแนว ความชันนะครับเสียตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะครับ 57 บาทนะครับ ก็นี่แหละครับหุ้นที่ขาลงเนี่ยต่อให้ sideway ออกข้างก็เป็น sideway เพื่อ รอลงนั่นเองนะครับ เป้าล่างถัดไปครับ ดูตรงนี้ครับ มีแถวๆนี้หนึ่งที่ครับ 45.50 บาทนะครับ แล้วก็ 44 บาท 44 บาทครับ ตีกลมๆก็ได้นะครับ แล้วก็มี 41 บาทนะครับ โดยประมาณนะครับ สำหรับตัวถัดไปครับ เป็นตัว MTC ครับ เมืองไทยแคปิตอลครับ เมืองไทยแคปิตอลนะครับ ก็ ตัวนี้ก็เลือกทิศทางเป็นขาลงมาแล้วเช่นเดียวกันนะครับ ก็เป็นหุ้นที่ลักษณะเป็นหุ้นจบรอบนะครับ ก็คือเคยขึ้นมานานๆ แล้วก็ หลุดแนวโน้มนะครับ แบบนี้ก็คือเลือกเทรนด์เป็นขาลงแล้วเรียบร้อยนะครับ เช่นเดียวกันครับ ลักษณะเดียวกันเลยครับ ก็มี เป็นลักษณะของรูปสามเหลี่ยมเช่นเดียวกันครับ หลุด low ทดสอบที่ low แรกนะครับ low ที่ 2 low ที่ 3 ไม่อยู่นะครับ หลุด 46 บาทตรงนี้แหละครับ เป็นจุดที่ผมให้เฝ้าว่าหลุดเมื่อไหร่เนี่ยจะลงแรงเมื่อนั้นนะครับ ซึ่งลงมาแรงแล้วเรียบร้อยนะครับ จุดได้เปรียบในการ short put นะครับ อยู่ตรงนี้ครับ 47.50 บาทนะครับ ตอนนี้พลิกมาเป็นขาลงก็ยังไม่ซื้อนะครับ หลีกเลี่ยงไว้ก่อนนะครับ รอดูว่าแนวรับไหนที่จะรับอยู่ 43.50 นะครับ หรือ 40 บาท 60ประมาณ 40 บาท 75 นะครับ เป็นแนวถัดไปนะครับ แล้วก็ 37 บาทสลึงนะครับ ก็ค่อยๆดูกันครับ ก็แนวรับในกราฟสัปดาห์มีประมาณ 40 นี่แหละนะครับ 40 บาทนะครับ ที่พอจะลงมาถึงได้ในระยะถัดไปนะครับ ไปดูตัวถัดไปครับ เป็นตัวสุดท้ายที่จะดูกันในวันนี้นะครับ เป็นหุ้น หมีตัวที่ 5 นะครับ สำหรับ TRUE ครับ หุ้นสื่อสารนะครับ พลิกมาเป็นขาลงเรียบร้อยครับ แล้วก็ราคานะครับ หลุดนะครับ ทุกอย่างลงมานะครับ แบบนี้นะครับก็ยังหลีกเลี่ยงอยู่นะครับยังเป็นขาลงก็ไม่ต้องเล่นครับไปเล่นหุ้นที่เป็นขาขึ้นดีกว่าสำหรับคนที่ไม่ได้มอง short มอง put ลงมานะครับเพราะว่าจุดที่ short ที่ put ได้เปรียบที่สุดเนี่ยมันผ่านมานานแล้วเช่นเดียวกันครับ ตั้งแต่หลุดเนี่ยครับ5.80 บาทนะครับแถวนั้นนะฮะเนี่ยพยายาม ไม่หลุดกรอบไม่หลุดกรอบสุดท้ายพอหลุดเนี่ยก็ลงมาเล่นในกรอบใหม่เลยครับ นะฮะก็กรอบนี้ก็ได้ละอิ่มๆเลยครับ5.85 บาทถึง5บาทสลึงนะครับลงมาทดสอบโลเก่าเนี่ยก็มีแรงสู้อยู่นิดหน่อยนะครับมีแรงสู้อยู่ตรงนี้ครับคือหลุดมาทดสอบ5บาทขึ้นไป5บาทสลึงสุดท้ายไม่ผ่านเป็นไงครับลงมาเล่นในกรอบถัดมาก็คือ5บาทสลึงถึง4.60 บาทตอนนี้อยู่กรอบนี้อยู่นะครับและยังไม่เกิดสัญญาณกลับตัวเนี่ยตีเส้นนี้คุมไว้นะครับเบรกขึ้นเมื่อไหร่ก็ค่อยว่ากันแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เบรกเนี่ยก็มีโอกาสลงไปทดสอบด้านล่างอีกครับ4.20 บาท นะครับสำหรับ TRUE นะครับผม โอเคครับทุกเช้าเราก็จะมาดูกันอย่างนี้ทุกวันนะครับว่าสถานการณ์ของตลาดเป็นอย่างไรบ้างนะครับก็นี่ครับตลาดโลกเช้านี้เปิดมาค่อนข้างที่จะเป็นในโซนลบแรงขึ้นจากที่เราดูเมื่อต้นคลิปนะครับ แบบนี้นะเฝ้าระวังด้วยนะครับคนที่มอง short มอง put ลงมาเมื่อวานเนี่ยถือว่าได้เปรียบแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็ บ้านเราเนี่ยดูที่ 1,579 ครับหากหลุดจะกลับลงไปเป็นขาลงอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้เนี่ยเป็นภาวะ rebound นะครับ rebound ได้ประมาณ 1,595 เองนะครับเมื่อวานนี้แล้วก็ไม่ผ่านนะครับปิดต่ำกว่า 1,590 อยู่ที่ 1,588 หมายความว่ายังไม่เลือกเบรกขึ้นด้านบนนะครับดังนั้นหากเบรกลงด้านล่าง ก็เฝ้าระวังขายกันด้วยนะสำหรับคนที่มีกำไรอยู่จากการเก็งกำไรมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทั้งใน YouTube Channel นะครับกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับมีคลิปใหม่เมื่อไหร่ก็จะ มีการแจ้งเตือนให้ท่านนะครับรวมถึงในแฟนเพจ Facebook นะครับที่คำว่าติดตามนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูครับว่าตรงไหนนะครับ สำหรับแฟนเพจ Facebook นะครับกดติดตามแล้ว ไม่พอนะครับกดติดตามแล้วเนี่ยมันก็จะมีแจ้งเตือนนะครับแต่ว่า ถ้าอยากให้แจ้งเตือนแบบ เวลาท่านเปิดมือถืออยู่แล้วเราเห็นผมเลยนะครับก็คือให้กดที่คำว่าเห็นโพสต์ก่อนด้วยนะครับก็เวลามีไลฟ์เนี่ยท่านจะได้เห็นเลยนะครับเวลาท่านเล่นมือถืออยู่นะครับมันจะเด้งขึ้นมาเป็นโพสต์แรกนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ